เบิ่งดูนี่ เดี๋ยวโดนแดด เดี๋ยวโดนฝน นี่ใบมันแก่แล้วนี่ ใบแก่แล้ว อยากได้ไหม เราเก็บไว้ให้ <laughs> นี่ ใบมันแก่แล้ว ใบมันร่วงแล้วนะ เห็นไหมนั่นมันร่วง พอเราเด็ดแล้วมันก็ร่วง นี่ใบใหม่กำลังขึ้น ตะโกเผือก เบิ่งเบิ่งมันโป่งไหมพี่น้อง นี่มันต่อยอดใหม่ มีหนอนด้วยนะ หนอนอะไรที่มันมีพิษอะ โดนผิวหนังแล้วมันไหม้เลยอะปกติเราจะเก็บไว้เด้ แต่เก็บไว้เยอะแล้ว นี่มันต่อยอดใหม่ งามอยู่ดีเนาะ ตะโกเผือกนะคะ ของจริง ต้นจริง เบื้องต้น ต้นนี้มันออกมาเป็นด่าง โอ้เดี๋ยวโดนฝน เดี๋ยวโดนแดด อันนี้ฝนเพิ่งตก ตกไม่แรงหรอก ตกเพราะรำคาญนี่แหละพี่น้อง ตกเพราะหนาดินเปียกนี่แหละ กำลังต่อยอด <laughs> ย่างอ้อมมาดึงใบมันพี่น้อง เราต้องเดินอ้อม มันแตกยอดไหมเราไม่ค่อยถ่ายคลิปว่าเสียงนะพี่น้องเนาะ สิ่งแวดล้อม บางทีก็ทำงานเหนื่อย ช่วงวันไหน ไม่ทำงานก็หยุดแต่วัน หยุดแต่วันก็อยากจะพักเนาะ บางวันมันแดดร้อนร้อนเนี่ย แดดร้อนเนาะ ไม่มีเวลา อันนี้กิ่งใหม่ ดูดู มึงมึงพี่น้องกิ่งใหม่เขาขึ้น นี่ นี่กิ่ง แตกกิ่งใหม่ ใบกำลังงาม นี่ แตกกิ่งใหม่ ออกใบใหม่ก็จะออกขาวๆเนาะ พอใบแก่มันก็จะออกเหลืองๆเนาะ นี่ใบแก่ เต็มแล้ว ใบแก่ ตะโกนา ตะโกใบทอง ตะโกใบ ตะโกเผือก ตะโกกลายพันธุ์ ยังไม่ทันได้ว่าขายค่ะพี่น้องเนาะ ยังไม่ทันได้ว่าขายนะคะ เดี๋ยวเลี้ยงให้มันกิ่งใหญ่กิ่งโตไปเรื่อยๆ โอ้ นี่กิ่งเริ่มโตแล้วเห็นไหม เอาลวดใส่อ่ะ เดี๋ยวสิได้คลายลวดอีกเดี๋ยวมันกิ่ว เดี๋ยวมันกิ่ว เดี๋ยวมันคลอด เดี๋ยวมันกิ่ว เบิ่งอันนี้พี่น้อง รัด รัดจนว่านี่แล้ว เขาก็ยังไม่ทันได้มีเวลาคลายลวดเขาอยู่ คลายเป็นบางกิ่งคลายลวดออก นางนอนใหญ่เขาได้ทรงแล้วเด้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ ไม้ธรรมชาตินะ ตะโกเผือกเนี่ย ต้นจริงนะคะ กิ่งจริงนะคะ ไม่ใช่ติดตาติดยอดเด้ มีหอด เอ้ย เห็นหนอนอยู่ตัวนึง เยอะเลย ไม้เราใส่กระถางใหม่ ไม่ไม่กับเบิ้งงามงามดอก ยังถือฝนมาจริงๆเป็นตะเบิ้งเนาะ ต่อดำๆคือหลืออยู่ คลิปนี้ดูตะโกเผือก ตอเขาก็งามได้พี่น้องนี่ ตอตะโกเผือกนี่สวยนะ ดูเลย มันก็เริ่มร่วงของมันเองเลย นั่น เห็นไหม แค่ขยับมันก็ร่วงร่วงร่วงของมัน ปุ่น เต็มแล้ว ดู ใบมันแก่ค่ะ อันนี้กิ่งนี้มันออกใหม่เลยนะ อันนี้ขึ้นใหม่ ใบขึ้นใหม่มันก็สวยอยู่ ใบขึ้นใหม่ ตอก็สวยอยู่นะ ปกติเราจะเก็บไว้ได้นะดู เต็มเลย <laughs>